จะต้องสร้างบารมีต่อไป ให้รู้ว่าเราอยู่ในวัฏสงสาร ที่น้ำตามากกว่าน้ำในท้อง พระมหาสมุทรทั้งสี่ กระดูกที่แต่ละชาติละชาติตายแล้วเอามารวมกัน มากกว่าสูงกว่าภูเขาพระสุเมรุ เลือดที่ถูกเชือดตนเป็นแพะแกะสุกรไก่ มากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ พระพุทธเจ้าเข้านิพพานไปแล้ว มากกว่าเมล็ดทรายในท้อง พระมหาสมุทรทั้งสี่ เรายังไม่สามารถเอาชนะกิเลส และก็ไปสู่ฝั่งนิพพานได้ ทีนี้เราก็จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม ตามมหามุจริยาจารย์และหมู่คณะไป เพราะฉะนั้นก็จะต้องสร้างบารมีอย่างเต็มที่ การสร้างบารมีควรทำอย่างต่อเนื่อง ทำบุญเนี่ย บุญที่เราเคยทำ ควรทำให้ต่อเนื่อง ควรทำอย่างสม่ำเสมอ ควรทำมากๆ เป็นต้นว่าเราถวายพระทหาร ก็ต้องทำในทุกๆวัน แล้วก็ทำเพิ่มขึ้นรักษาศีลห้าเพิ่มขึ้น รักษาศีลแปด ในวันพระรักษาศีลแปดในวันอาทิตย์ รักษาศีลแปดในวันเสาร์ ในวัน ศุกร์นะเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อย เจริญภาวนาก็เพิ่มมากขึ้น ทำทุกวันแล้วก็เพิ่มมากขึ้น การที่เราทำบ่อยๆ การที่เราทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่าง สม่ำเสมอ ทำอย่างนี้ในที่สุดก็เป็นนิสัย และมันเลิกไม่ได้ สิ่งที่เราต้องการคือนิสัยความคุ้นเคย กับการทำบุญ ความคุ้นเคยกับความใจใสความคุ้นเคยกับความใจสว่าง กำลังบุญที่เราได้ทำไป จะเพิ่มมากขึ้น รวมกันหนาแน่น เหมือนมีม้าหลายตัว สามารถลาก เกวียนลากรถไปได้เร็วขึ้น เหมือนมีเทียนหลายเล่ม ก็จะให้แสงสว่างมากขึ้นเป็นร้อยแรงเทียนพันแรงเทียนหมื่นแรงเทียน ปัจจุบันนี้ก็เป็นลูเมน ซึ่งก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆ ทำมากขึ้นไปเรื่อยๆทำมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีแสงสว่างมาก เราจะไปอยู่ตรงไหนในป่าเราก็ไม่มีความกลัว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแต่ความมืด เราก็จะมีความกลัว บารมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งปลอดภัย โอกาสที่บาปจะส่งผลก็น้อยลงไป โอกาสที่จะไปใช้หนี้กรรมก็น้อยลงไปโอกาสที่จะบุญไปตัดรอนบาปก็มากเพิ่มขึ้นไปนิสัย การนึกถึงบุญก็มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นผังสำเร็จฝ่ายบุญ เป็นผังสำเร็จเหมือนอย่างว่าเราทำทานเนี่ย มันก็จะมีภาพความเป็นเศรษฐีมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเกิดขึ้น ทำครั้งหนึ่งมันก็เกิดขึ้น ทำอีกครั้งหนึ่งมันก็เกิดขึ้น ทำไปเรื่อยๆ เมื่อใดก็ตามที่ภาพความเป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติจักรพรรดินั้น ไม่ถูกลบได้ ใครมาลบไม่ได้ ไม่เลือน ไม่ถูกทำลายไปได้ นั่นเป็นผังสำเร็จ เอาชัดๆก็คือ ความเป็นพระพุทธเจ้านึกในใจเจ็ด สร้างบารมีไปเรื่อยสิบประการ ลั่นวาจาอีกเก้า อสงไขย เจ็ดบวกเก้ารวมเป็นสิบหก อสงไขย ถึงตรงนี้เป็นผังสำเร็จไปแล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน เมื่อเป็นผังสำเร็จอย่างนั้น ไปพบพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเข้า ก็จะพยากรณ์ ว่าท่านผู้นี้ในอนาคตอีกสี่อสงไขยแสนกัปจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่า อย่างนั้นอย่างนี้ต้นโพไม้ตรัสรู้ชื่อว่าอย่างนี้อัครสาวกนี้พุทธบิดาชื่อนั้นชื่อนี้ พุทธมารดาชื่อนั้นชื่อนี้กรุงชื่อนั้นชื่อนี้อายุมนุษย์จะขนาดนั้นขนาดนี้พระองค์จะดำรงพระชนม์อยู่แค่นั้น เป็นต้นจะออกบวชด้วยยานคือม้ายานคือช้างยานคือวอยานคือวิมานเป็นต้น อย่างนี้ก็จะได้รับพยากรณ์เพราะเป็นผังสำเร็จไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างบุญทุกบุญให้หนาแน่นมาก ให้ความเป็นเศรษฐีมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเป็นผังสำเร็จให้ได้อ้าวขอเสียงสาธุการ
สาธ
รักุษาศีลให้เป็นผู้ชายตลอดไปทุกภพทุกชาติ ลักษณะมหาบุรุษให้เป็นผังสำเร็จให้ได้อาสาธุการ
สาธ
เจริญภาวนาหลับตาปุ๊บสว่างปั๊บให้ได้อาสาธุการ
ุ สาธ
เพราะฉะนั้นคุวามเพียรที่คงที่ ความเพียรที่ต่อเนื่อง ความเพียรอย่างสม่ำเสมอไม่ถอนถอย แล้วก็มีความสุขในการทำความเพียรนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝน เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำ ก่อนที่เราจะหมดความแข็งแรง ก่อนที่ผมจะงอก ฟันจะหักหนังจะเหี่ยวตาจะฟางหลังจะค่อมนอนจมกองจะรับปัสสาวะแล้วตาย หมดโอกาสแล้ว สิ่งที่เราจะต้องละก็คือบาปอกุศลทั้งหลาย สูงขึ้นมาก็คือนิวรณ์ทั้งห้า นิวรณ์ทั้งห้า เราก็จะต้องละ ฝึกฝนตน สำรวม มีหน้าที่ละบาปอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อบาปเกิดขึ้นในใจแล้ว พยายามรีบเร่งขจัดเหมือนไฟที่ตกลงมาบนกระหม่อม ถ่านเพลิงแดงๆตกลงมาบนหัวแล้วรีบปัด อย่างรวดเร็วฉันใด กิเลสหรือความไม่ดีกามวิตก พยาบาทวิตก วิหิงสาวิตก อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราก็ไม่ปล่อยไว้รีบกำจัด อย่างนี้เป็นต้น พวกนี้เราก็คงมาคุยให้ชัดเจน